เพียงเธอนั้นใช้แค่คำหนึ่งคำรั้งไม่ให้ฉันไปในใจก็รู้แค่คำหลอกลวงแต่ก็ยังไม่ไปไหนเจอคำว่ารักครั้งเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรถ L4018DT นะคะ รถคันนี้ขายในราคา 420,000 บาทนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะคะ ก่อนส่งรถนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้รอบคันนะคะ เก็บสีเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ มีรับประกันหลังการขายนะคะ ราคานี้นะคะไปพร้อมใบดันหน้าและผานพวน 5 นะคะ รถสวยๆเลยนะคะ ผานนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะรับเป็นผานอะไรนะคะ รถสวยๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือจะคอมเมนต์สอบถามได้นะคะ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0800924292 ค่ะ หรือลูกค้าจะแวะเข้ามาชมได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ
เจอคำว่ารักครั้งเดียวก็พังทำอะไรไม่ได้ เธอทำให้ฉันยิ่ง